โอเค ก็คือว่าเทนได้ความรู้เรื่องกล้องและชนิดของกล้องมากขึ้น และรวมไปถึงแอปพลิเคชันที่ใช้ในการถ่ายรูปนั่นเอง และรวมไปถึงรุ่นพี่ของเทนที่ใช้กล้องในการถ่ายหรือการอัดวิดีโอ เทนบอกได้เลยว่ารุ่นพี่สุดยอดมาก อีกอย่างก็คือรุ่นพี่แล้วน่ะถ่ายรูปได้สวยจริงๆ หัวข้อที่เทนศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นเรื่องของมุมกล้องและการจัดแสงเนาะ เพราะว่าเทนก็ไม่ค่อยได้เก่งกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะให้เทนวางแผนเรื่องข้างหน้าหรืออนาคตเนี่ยก็บอกได้เลยว่าก็น่าจะไปศึกษาให้ทั่วถึงมากกว่านี้ แล้วก็ลึกซึ้งกว่านี้ เริ่มจากการที่เรานั้นฝึกฝนตัวเอง นั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายจตุภักดิ์ ภูมิศักดิ์ ชั้นปวช 2/4 เลขที่ 10ครับ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับวิชาถ่ายภาพเบื้องต้นครับผม ความรู้ที่ได้รับจากห้องเรียนในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับประเภทกล้องและการถ่ายภาพครับ และการจัดการองค์ประกอบครับผม ความรู้ที่ผมสนใจนะครับ ก็คือการจัดองค์ประกอบภาพนะครับผมและการวางแผนความรู้ขยายความรู้ของตัวเองก็คือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านที่ตัวเองสนใจครับ
สวัสดีครับ ความรู้ที่ได้จากวันนี้นะครับ คือประเภทของกล้องนะครับ ศิลปะการถ่ายภาพนะครับ รู้เกี่ยวกับเลนส์ของกล้องนะครับ เลนส์วายครับ ว่าทำงานยังไงบ้าง ประเภทของกล้องก็แบบประเภทไหนใช้ยังไง เหมาะกับงานไหนนะครับ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับความไว <coughs> ความไวต่อแสงนะครับ รู้เกี่ยวกับโหมดสำหรับถ่ายภาพนะครับ พวก under normal over นะครับ สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมนะครับในการเรียนรู้ก็คือกล้องนะครับ เรื่องประเภทของกล้องนะครับ วิธีการใช้อะไรแบบนี้นะครับ มุมการถ่ายภาพครับ วิธีขยายความรู้นะครับ ขยายความรู้คือหาในเน็ตนะครับ ถามเพื่อนถามครูครับ
ความรู้ที่ได้รับไปในวันนี้นะคะ นั่นก็คือกล้องแต่ละประเภทนั้นใช้งานอย่างไร และมีหน้าที่อะไรบ้างค่ะ ส่วนความสนใจในการเรียนนะคะ สนใจในเรื่องมุมแสงเงาของการถ่ายรูปนะคะ ว่าควรจัดองค์ประกอบอย่างไร ส่วนการวางแผนนะคะ นั่นก็คือ การฝึกเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกถ่ายภาพ การจัดมุมกล้องและเงาของแสงนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะนำข้อมูลที่ผมได้จากการเรียนออนไลน์คาบวิชาการถ่ายภาพเบื้องต้นในคาบแรกของเทอมที่ 2 มาให้ทุกคนดูด้วยกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมได้มาความรู้ใหม่เนี่ยคือชนิดของกล้อง และเรื่องคำศัพท์เฉพาะของการถ่ายภาพ เรื่องการจัดแสงการจัดเงา แล้วก็พวกแอปพลิเคชันใหม่นะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการที่จะหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยก็คือ ผมต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับพวกการจัดวางองค์ประกอบของภาพ เรื่องแสงเงาตอนที่เราถ่ายภาพนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาการงานวาดของผม ซึ่ง ที่ผมวางแผนไว้เนี่ยคือผมคิดว่าผมจะนำ ข้อมูลที่อาจารย์สอนเนี่ยนำไปหาข้อมูลเพิ่มใน Google หรือ YouTube นะครับ เพราะว่าผมจะได้เอามาพัฒนาตัวผม ทั้งเรื่องของแสงเงาการจัดวางองค์ประกอบ เรื่องมุมมองต่างๆ ซึ่งมันจะเป็น
ข้อที่1นะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของชนิดของกล้องนะครับว่า กล้องตัวนี้เรียกว่าอะไรมีหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็อย่างที่2ก็จะเป็นพวกเลนส์นะครับ ก็ว่าเลนส์นี้เรียกว่าอะไรอย่างเช่นเลนส์ ultra wide เลนส์ tele หรือเลนส์ wide ใช้ถ่ายรูปยังไงเลนส์ tele ใช้ทำอะไรยังไงถ่ายรูปในระยะไหนทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันนะครับในการถ่ายรูปได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวัดแสงการจัดแสงพวกค่า ISO หรือค่า F หรือค่า White Balance ต่างๆนะครับผมแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายรูปพื้นฐานอีกด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับสิ่งที่ผมอยากรู้เพิ่มเติมก็จะเป็นพวก basic การถ่ายรูปเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ครับผมแล้วก็การเลือกเลนส์ครับมาใช้ถ่ายรูปในระยะต่างๆครับผม แล้วก็การ วัดการ custom หรือการจัดแสงครับว่าควรจะจัดแสงแบบไหนในสถานการณ์ต่างๆครับผม ก็อย่างที่3นะครับก็จะหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ไหนก็อาจจะทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ทั้งในวิชาเรียนที่อาจารย์สอนครับผม
สวัสดีครับผมนายพุทธิพงศ์วรแสนอยู่ชั้นปวช2/4เลขที่2ครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามอาจารย์พีทั้งหมด3ข้อนะครับผม ข้อแรกเลยคือสัปดาห์นี้นะครับผมได้ความรู้อะไรไปบ้างนะครับผมจากที่เรียนไปก็คืออย่างแรกเลยคือเป็นความรู้เกี่ยวกับกล้องครับผมอย่างที่2คือความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพครับผมการจัดแสงหรือว่าอะไรต่างๆครับแล้วก็ข้อที่2นะครับผมผมอยากจะ เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ สาย ไปทางไหนนะครับผมก็คือทางเกี่ยวกับปรับแต่งภาพผมการถ่ายภาพประมาณนี้ครับแล้วก็ผมจะขยายความรู้เพิ่มเติมได้ยังไงก็คือผมจะศึกษาจากอินเทอร์เน็ตครับผมแล้วก็ จาก YouTube นะครับผม
ครับหนูชื่อนางสาวนฤมล กิจแก้วชั้นปวช 2/4กระบวนการเรียนออนไลน์ในสัปดาห์นี้นะคะ หนูได้ความรู้ใหม่ก็คือความรู้เรื่องกล้อง แล้วก็ การถ่ายรูปว่าดูรูปยังไง รูปคมชัดหรือไม่อะไรแบบนี้ค่ะ ความรู้ไหนบ้างที่หนูสนใจเพิ่มเติมหนูอยากรู้ในมุมถ่ายรูปยังไงให้คนดูสนใจแล้วก็ให้ดูสวยค่ะ หนูจะขยายความรู้ของตนเองก็คือศึกษา เกี่ยวกับมุมถ่ายรูปแล้วก็การตกแต่งรูป การดูรูปอะไรให้ได้มากที่สุดจากอาจารย์แล้วก็นำมาปรับใช้ในการถ่ายรูปของเราเอง แล้วก็ลองดูว่าอันไหนที่เราถนัดอันไหนที่เราไม่ถนัดค่ะ
สวัสดีครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ความรู้ที่ได้มาในวันนี้นะครับ ได้รู้วิธีการใช้แอปพลิเคชัน DSLR Cam นะครับ ว่ามีการทำงานอย่างไรนะครับ แล้วก็ ใช้งานอย่างไรนะครับ อย่างที่สองครับผม ความรู้ที่สนใจเพิ่มเติมนะครับของผมนะฮะคือ การที่ จะรู้มุมต่างๆในการถ่ายภาพคนนะครับ ให้สวยทั้งคนและวิวทิวทัศน์นะครับ ได้อย่างชำนาญ อย่างที่สามนะครับ วิธีการในการวางแผนขยายความรู้ของผมนะครับ ที่ได้เรียนรู้มาส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อมาปรับใช้ และเรียนรู้เพิ่มเติม จากการลองถ่ายภาพในหลาย ๆ แบบหลาย ๆ มุมนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสงกรานต์ พงษ์พืชนะครับวันนี้ก็จะมาบอก แต่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้เรียนไปในวันนี้นะครับก็คือเรื่องกล้องนะครับ เรื่องที่ได้เรียนวันนี้ก็คือมีกล้องสี่รูปแบบนะครับแล้วก็ จะมีเรื่องการแอปถ่ายภาพ ก็ วันนี้ได้เรียนในการใช้ซูมเลยนะครับแอปถ่ายภาพนะครับก็คือได้รู้ หลายอย่างมากนะครับเช่นทดปรับแสงปรับสีอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งมันดีมากครับและสิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมในวันนี้ก็คืออยากจะเรียนรู้เรื่องกล้องมากกว่านี้นะครับแล้วก็รู้ทริคในการถ่ายภาพมากกว่านี้ครับเพราะว่าผม ไม่ชอบถ่ายรูปนะครับ ก็ มีอยากจะบอกว่า วิธีการในการ เพิ่มความรู้ของผมเป็นแผนความรู้ของผมในวันนี้ก็คือผมอยากจะ ยังไงครับคืออยากจะขยายมากกว่านี้ครับ เพราะว่า ผมอยากจะถ่ายรูปเป็นมากปกติผมไม่ใช่คนที่ถ่ายรูปเก่งครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายไกรกังวลพุทธวงศ์นะครับ ปวช 2/4 เลขที่ 4 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาตอบโจทย์ ตามหัวข้อที่ อาจารย์ให้มานะครับผม โดยเริ่มจากข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 จากกระบวนการเรียนในสัปดาห์นี้นักศึกษาค้นพบสิ่งใดเป็นความรู้ใหม่บ้าง ความรู้ใหม่สำหรับผม ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือชนิดของกล้องที่แตกต่างกันเรื่องเลนส์เรื่องการจัดแสง การปรับภาพ แล้วก็การลั่นชัตเตอร์ประมาณนี้ครับผม ต่อมาที่ข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 ความรู้ใดบ้างที่สนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติมครับสำหรับผมนะครับ ก็คือชนิดหรือขนาดของกล้องนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรใช้ในงานรูปแบบแบบไหนนะครับผม มาต่อข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 นักศึกษาวางแผนจะขยายความรู้ของตนเองอย่างไรนะครับ ก็อาจจะไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมเช่น ชนิดของกล้องว่ารุ่นไหนมันความละเอียดชัดประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ละค่ายเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ น่าจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมครูจานเจ๋งครับผม